สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถ Civic น้องแดงกันหน่อยนะครับ ตอนนี้รถเครื่องประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไปทำท่อไอเสีย แล้วก็จูนนะครับ ผมลอง test สั้นๆเออรถขับได้ดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารถสภาพแล้วเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้เครื่องทำเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้ว เดี๋ยว list ให้ดูว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ฝาแดงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทำท่อก่อน ท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวทำท่อเป็นยังไงบ้าง เรามาจากเพชรเทอร์โบนะครับ ช่างบอกว่ารถเราเครื่องซิ่งแล้วนะครับ แต่ท่อยังไม่ซิ่งอยู่เลยนี่ท่อเก่านะครับ ท่อเก่าเราแค่เป็นท่องอด้วยนะครับ มันแค่ หนึ่งจุดหก นิ้วเองนี่เราทำกำลังอัดใหม่แล้ว ท่อเราก็เลยเดินใหม่ทั้งเส้นนะครับ สองจุดห้า เดินท่า สองจุดห้า กำลังดีเลย แล้วก็เปลี่ยนปลายท่อใหม่ คราวนี้ซิ่งน่าดูเลย การทำรถมันไม่ได้มีแค่เครื่องอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีทั้งระบบหมดเลย เราจะค่อยๆทำให้ดูแล้วกันนะครับท่อเดิมนะครับ ปลายท่อใหม่ จับจัดใหม่ทั้งเส้น จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่างเริ่ม
เปลี่ยนได้แล้วครับพี่เพชร
เอาท่อเดินแล้วนะครับ ท่อที่ทำเมื่อกี้เดิน
ไอ้หูนั่นไงพี่รับไม่ได้อะ
โอ้มันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
มึงยกตรงนั้นได้ไงอ่ะมึงต้องประคองหลังนี่ประคองด้านหลังเขาอ่อนไว้แล้วข้างหลังอันนี้เขาอ่อนข้างหน้ามันดิ้นอิสระ
ก็จะดิ้นได้แต่พอนี้ไปล็อกข้างหน้าข้างหน้าไม่ดิ้นก็โขกใช่ไหมพี่
ใช่สปริงมันก็ไม่มีข้างหน้าเอาสปริงใส่เหมือนเดิมทั้งคู่
ครับ
แล้วก็ทางขายึดใหม่ เท่าไหร่ สามร้อยบาท มันถูกจัง ที่ถ้าทำเนี่ยมันก็น่าเกลียดนะ
แล้วก็เกินไป นี่เพชรไม่ได้ดื่มเบียร์ไหมครับพี่เพชรต้องดื่มนะถึงจะยิ้วกว่านี้
ต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีอยู่แล้ว ช่วยผมโอนได้ไหม ถูกป่ะ
ใส่ท่อเข้ามา
แน่นอนแน่นอน